อีกแล้วจากคนไข้นะคะเป็นฝ้าแล้วก็ไปซื้อครีมทาฝ้าจากแอปนะคะจากแอปชปลสดนะคะเออเอามาทานะคะปรากฏว่าเป็นครีมไฮโดรควิโนนค่ะตอนใช้แบบหน้าดีมากๆเลยนะคะทีนี้พอเลิกใช้เท่านั้นแหละค่ะหน้าแหกกว่าเดิมนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะพอดีเอาหมอไลฟ์สดเสร็จเนาะแล้วก็มีคนไข้ทักเข้ามานะใน inbox นะคะเออนั่นแหละมันเดินมาค่ะมีปัญหาเรื่องฝ้าเลยค่ะเออก็ขอซื้อครีมทาฝ้าสุดฮิตของหมอเองนั่นแหละจ้ะเออทีนี้ก็แบบโอนเงินอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคนไข้ก็มาถามว่าคุณหมอขาแล้วครีมของหมอนี่นะคะสามารถใช้คู่กับครีมที่หนูใช้อยู่แล้วได้ไหมคะหมอเอ๊ะสงสัยใช้ครีมอะไรวะเนี่ยคนไข้ส่งรูปมาให้หมอดูได้ไหมคะคนไข้ก็ส่งรูปครีมมาให้ทั้งหมดสองตัวนะคะปรากฏว่าครีมที่คนไข้ใช้อยู่นะคะเขียนไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ไฮโดรควิโนนนะคะเออจะก็ตกใจอ๋อโชคดีนะคะถามก่อนนะคะถ้าไม่ถ้าไม่ถามก่อนเกิดอะไรขึ้นคะพอคนไข้หยุดใช้ครีมไฮโดรควิโนนนะคะฝ้ามันจะเห่อมากขึ้นค่ะมันประจวบเหมาะกับเวลาที่คนไข้ใช้ครีมหมอพอดีค่ะคนไข้เขาก็จะบอกว่าเออใช้ครีมหมอแล้วก็ฝ้าเห่อขึ้นดีนะฉันถามก่อนนะเออบอกก็เลยแบบเออถามคนไข้ต่อนะเออคนไข้ไปเอายาตัวนี้มาจากไหนนี่เป็นยานะเนี่ยเออคนไข้บอกว่าซื้อมาจากช็อปที่ซื้อมาจากชปลสดค่ะอืมบอกว่าอย่างนี้นะคะเออซื้อตามเพื่อนเพื่อนแนะนำเพื่อนใช้ดีก็เลยใช้ตามไม่น่าล่ะคะตอนที่หนูหยุดใช้หนูรู้สึกว่ามันเห่อมากกว่าเดิมค่ะหนูเลยมาทักขอซื้อครีมหมอนี่แหละค่ะกะว่ามันจะดีขึ้นเห็นไหมโชคดีนะคะที่ฉันถามก่อนนะคะถ้าฉันไม่ถามก่อนเนี่ยความซวยตกตกไปที่ฉันแน่นอนคนไข้จะต้องมาว่าใช้ครีมหมอแล้วแบบแย่ขึ้นแน่นอนเลยใช่ไหมคะดีที่ฉันไหวตัวทันจริงๆแล้วอีตัวครีมทาฝ้าไฮโดรควิโนนจริงๆเนี่ยในทางวิชาการมันสามารถใช้ได้นะครับแต่ว่ามันต้องใช้ต่อเนื่องประมาณสักสี่เดือนจากนั้นก็ตอนแรกใช้ สี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนจากนั้นก็ครบสี่เดือนก็ลดลงเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ทาต่อเนื่องไปสักสองเดือนแล้วก็ค่อยหยุดใช้ไปเรื่อยๆนะคะในทางทฤษฎีเขาใช้แบบนี้แหละค่ะเขาทำแบบนี้แหละแต่ในทางปฏิบัตินะครับพอหยุดใช้แค่นั้นแหละค่ะไม่ว่าจะ step down ลงค่อยๆหยุดยังไงก็ตามสุดท้ายก็ ขึ้นมาใหม่เกือบทุกเคสค่ะบางเคสอย่างดีก็ขึ้นมาเท่าเดิมหลายๆเคสขึ้นมาแล้วก็แบบเป็นมากกว่าเดิมนะคะเออใครบางคนบอกว่าอ้าวมันก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆได้ไหมคะไม่ต้องหยุดได้ไหมคะใช้ไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆค่ะก็เป็นฝ้าถาวรอ่ะเขาเรียก ochronosis นะคะเป็นฝ้าเทาๆค่ะรักษายากมากนะคะแทบจะรักษาไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็เลยหยุดใช้ไฮโดรควิโนนในการรักษาฝ้าเลยนะคะจริงๆตัวครีมรักษาฝ้าที่ที่คนไข้เอามาให้หมอดูนะจริงๆเนี่ยมันเป็น ตัวยานะต้อง จ่ายโดยแพทย์เท่านั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้เริ่มเจอในร้านขายยานะคะเออจริงๆเขาเขาก็ให้ใช้ได้นะคะแต่ว่าต้องควบคุม